มีอาการเวียนหัวหน้ามืด
อ๋อ
แล้วก็มีอาการปวดหัวบ่อยๆค่ะ นอนก็ไม่ค่อยหลับ
อ๋อ
เราเนี่ยเป็นเส้นเลือดสมองแตกมีไขมันในเลือดสูงอายุแค่60เอง
อืม ค่ะ
เราก็เลยตั้งใจว่า เราจะต้องอยู่ให้เกิน 60ทั้งที่เรามีลิ้นหัวใจรั่วเนี่ยนะมีโรคประจำตัวเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
เราบอกเราจะต้องให้อยู่เกิน60
โอ้ยยายก็วินนั่นแหล้วเป็นวินเป็นอันนี้แหม วินแล้วก็สิได้มูบ เฮาเหลียวหลับตาไปมันสิเป็นขาวๆมนๆท่อหน่วยไข่แก่นี่
จากที่แกเคยบ่นว่าแกปวดหัวเวียนหัว
ค่ะ
แกก็ไม่ค่อยได้ยินแกบ่นแล้ว หรือว่าเป็นตัวนี้ทำให้แกหายก็แล้วก็
อ๋อ
เราก็เฝ้าระวังเฝ้าแบบว่าเฝ้าดูอาการแกประมาณนั้นแหละ
อืม ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ทานมา1 เดือนแล้วอาการที่แกเคยบ่นก็ไม่มีตอนนี้
มันเป็นยังไง
อาการที่เวียนหัวนะคะ ครั้งแรกที่เป็นหนักเลย พี่น้อยก็ เวลาเราตื่นนอนมา เราจะเปลี่ยนท่าเขาเรียกว่าพลิกตัวนะคะ มันก็จะวูบไปเลย แล้วก็บ้านก็จะหมุนหมุนหมุนเลยนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าตอนนั้น มันไม่หยุดแล้ว เราก็หลับตาลงอย่างเดียวเลยถ้าเราอยู่คนเดียวนะคะ
อืม
จะมีอาการที่ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยค่ะ ตอนนั้นก็คือนอนอย่างเดียว
อ๋อ
นอนท่านั้นเลยค่ะ แต่พอดีว่ามีแฟนเขาอยู่ข้างๆ เขาก็ มาช่วยนำส่งโรงพยาบาลค่ะ
ช่วย อ๋อ
เป็นหนักคือ3
อ๋อ
รอบแล้วค่ะ
คืออาการ
อาการบ้านหมุน
วูบบ้านหมุนเนี่ยมันถึงต้องขั้นนำส่งตัวด่วนเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะด่วนค่ะ เพราะว่า เราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ คือตรงนั้นทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ มันจะหมุนอย่างเดียวเลย
อืม
มันจะหยุดไม่ได้เลย มันจะหมุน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 ตลอดเวลา เราก็ลืมตาไม่ได้เลยค่ะ
อ่า
เราก็ต้องหลับตาลง เพราะว่าเราลืมตามาแล้วมันก็จะมีอาการที่ บ้านมันหมุนตลอดเวลา มันจะอ้วก ค่ะ
พี่น้อยเป็นอาการนี้มาหลายปีหรือยังคะ
3 ปีแล้วค่ะ
3 ปี
อาการแบบนี้3 ปี แต่มันไม่ได้เป็นตลอดเวลา คือเราไม่รู้ว่ามันเป็นช่วงไหน แต่รู้สึกว่ามันเป็น3
อ๋อ
ครั้งแล้ว
3 ครั้งแล้วใช่ไหม
ที่เป็นหนักมากๆถึงเข้าโรงพยาบาลค่ะ
อ๋อ
ไปแล้วมันก็ยังทานยาก็ไม่ดีขึ้นนะคะก็มีอาการที่วูบบ่อยๆเหมือนเดิม
อ๋อ ค่ะ
เวลาเราไปทำงานก็ ก้มๆเงยๆใช่ไหมคะ การทำงานก็คือตรวจงาน
อ๋อ
แล้วเวลาเรามองลงมันก็ รู้สึกว่ามัน วูบบ่อยค่ะเป็นจนบางทีก็ได้หยุดงานนะคะ
ค่ะ
มันทำต่อไม่ไหว
อ๋อ ค่ะ
เป็นในระยะ3 ปีแล้ว เราก็หยุดงานบ่อยมาก คือมีอาการแบบนี้ทำงานไม่ได้หรอกค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
มันจะวูบแล้วก็หน้ามืด ทำงานกับเขาก็เกรงใจคนข้างๆด้วยค่ะ ว่าเราเป็น
อ๋อ
โรคอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่น
ไม่สามารถบอกเขาได้ว่าเราเป็นอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ว่า ใช่เราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะสาเหตุเกี่ยวกับเลือดลมเราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อะค่ะ
อืมแต่ว่ามันเป็นบ่อยมากแล้วก็
จ้ะ บ่อยมากหายามาทานทุกอย่างแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นแบบนี้มาเกือบ3 ปีแล้ว
ค่ะ พี่น้อยคิดว่าโรคเนี้ยมันมีผลต่อการใช้ชีวิตของพี่น้อยมากแค่ไหน
มีผลมากๆเลยค่ะเพราะว่าเวลาเราไปทำงานใช่ไหมคะ
ค่ะ
เวลาเรามีอาการแบบนี้เราก็ไปทำงานไม่ได้ แล้วพอเราอยู่คนเดียวก็อยู่ไม่ได้ต้องให้แฟน
อืม
มาหยุดงานกับเราอีกก็คือผลเสียกับทั้งสองทางเลยค่ะก็คือรายได้ไม่เกิด
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อใช่
ค่ะมีผลต่อการทำงานใช้ชีวิตมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเรา ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้เราก็คือหยุดเลย
อืม
การเงินทุกอย่างค่ะมันมีผลกระทบมากๆค่ะ
ค่ะ ตัดสินใจสั่งซื้อเซตไหนมาทานคะ
พี่น้อยตัดสินใจสั่งเซต1 เดือนมาทานเลยค่ะ
อืมค่ะแล้วมันเห็นผลตั้งแต่เซตแรกเลยไหมคะ
เห็นผลตั้งแต่เซตแรกค่ะที่ทาก็เมื่อก่อนนี้นะคะพี่น้อยเคยมีอาการหน้ามืดวูบแล้วก็ปวดหัวบ่อยๆตอนนี้เวลาพี่น้อยลุกจากที่นอนนะคะมันก็จะไม่มีอาการตรงนั้นแล้วค่ะเมื่อก่อนลุกจากที่นอนมันก็จะวูบเราก็มานั่งสักพักหนึ่งก่อนใช่ไหมคะว่ามันจะวูบไหมแต่ตอนนี้ไม่แล้วค่ะคืออาการตรงนั้นมันหายไปเลยค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วอาการที่เราเคยปวดหัวบ่อยๆก็ไม่มีแล้วนะคะ ก็คือดีขึ้นมากๆแล้วก็
อืม อืม
หลังจากที่ทานมาในระยะ1 เดือนอาการที่พี่น้อยปวดหัววูบบ่อยๆแล้วก็หน้ามืด บ้านหมุนก็ไม่มีแล้วค่ะ
อืม
ก็คือ ดีมากๆเลยค่ะ
เยี่ยมเลยนะคะผลิตภัณฑ์ KO ของเราตอบโจทย์ลูกค้าได้ขนาดนี้นะคะแล้วก็ทำให้ลูกค้านะคะสามารถ เห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจนขนาดนี้นะคะ พี่น้อยมีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
มีโรคประจำตัวคือเป็น หัวใจรั่วค่ะ
อืมค่ะ
เป็นโรคหัวใจรั่วด้วย
แล้วพี่น้อยทานผลิตภัณฑ์ KO ของเรานี่มีผลข้างเคียงไหมคะ
ไม่มีค่ะก็ทานได้ปกตินะคะไม่มีอาการแพ้ไม่มี
อ่ายาหมอพี่น้อยก็ทานปกติใช่ไหมคะ
ทานปกติค่ะ
รู้สึกไหมคะว่าทานไปแล้วมันแสบกระเพาะอะไรแบบนี้มีไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มีทานก็คือไม่มีอาการแสบท้องอะไรเลยค่ะ
อ๋อคือโดยรวมแล้วก็คือผลิตภัณฑ์ KO ของเรานี่ไม่ได้มีผลข้างเคียงกับพี่น้อยแล้วก็โรคประจำตัวเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะตามผลิตภัณฑ์ของเราตอนแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างปวดหัวเวียนหัวไหม
ไม่เป็นครับไม่ไปไม่ปวดครับ
ไม่เป็นไม่ปวดแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับ
ถือว่าหายหรือยังคะคุณตา
หายไปแล้วครับ
หายไปแล้วเนาะทุกวันนี้ตอนลุกขึ้นนี่ต้องจับดึงจับสาวไหม
ไม่ได้จับเขา
ไม่ได้จับแล้วเข้าห้องน้ำเองได้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ทางญาติเขาก็โทรมา บอกว่าพ่อเนี่ยมีอาการหน้ามืดอะไรเวียนเวียนล้มบ่อยนะ เราก็เป็นห่วงเขาแกอยู่คนเดียวก็รับขึ้นมา
อ๋อ อ๋ออยู่คนเดียวด้วยเนาะค่ะ
ใช่ก็มาเห็นอาการแกที่แกมาเป็นที่กรุงเทพไปแหละคือตอนนั้นแกล้มเข้าโรงพยาบาลเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
แกเวียนหัวแกก็บ่นแกเวียนเวียนหน้ามืด แกบอกขนาดนี้ครับก็เลย
อ๋อก็ พี่ทองพัดก็เลยพาคุณพ่อมาจากต่างจังหวัดมาอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะแล้วทีนี้เห็นว่าตอนนั้นน่ะคุณพ่อถึงอาการวูบล้มหัวฟาดพื้นอยากให้เล่าตรงนั้นนะคะ
ล้มหัวฟาดพื้น คือแกวันนั้นผมก็ทำงานออกกะมานั่นแหละแกนั่งอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ
คืออาการแบบนี้แกจะเป็นบ่อย
ค่ะ
เราเป็นบ่อยเราก็คิดว่าแกเป็นที่ เลือดลมแกไม่ดีหรือเปล่าเราก็พยายามหาอะไรมาให้แกทาน
อ๋อ
ยาอะไรที่ดีก็ซื้อทานครับแต่มันก็ไม่หาย
อ๋อ ค่ะ
ไปหาคุณหมอก็ได้ยามาก็กินยามาเหมือนกันแต่ก็ไม่หาย
ไม่หาย
คือเป็นแค่ยาบำรุงเข้ามาก็เกี่ยวเลือดเราคือต้องไปบ่อยๆนะไปโรงพยาบาล
อ๋อยาบำรุงเลือดยาบำรุงประสาทประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นแหละที่ได้มา ตอนนี้
ส่วน
แกมาล้มหนัก ผมออกกะมาก็ไม่รู้ว่าแกเสียงดังหน้าบ้านนี่แหละผมก็อยู่ข้างใน
อ๋อ
นอนหลับ
ค่ะ
ลุกออกมาดูอีกทีหนึ่งแกก็เลือดก็นอนโรงพยาบาลยาวเลยตอนนั้นนะหนักเลยตอนนี้อาการเจอ
อ๋อ
แกดีขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ รู้สึกว่าตอนที่พี่ธวัฒน์บอกว่าแกออกมาจากโรงพยาบาลนี่มีอาการอะไรนะหลงลืมๆด้วย
ใช่หลงลืมด้วยหลงลืมด้วยแล้วก็
ค่ะ
แบบที่ว่าแกจะ อาการเวียนหัวแกก็จะมาบ่อยประมาณนี้ครับ
อ๋อ อาการ หน้ามืดวูบของแกก็ยังมีอาการอยู่ใช่ไหมคะหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วค่ะ
มีครับมี
แล้วก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ KO เนี่ยไปได้ไปสั่งซื้อสินค้าอะไรอย่างอื่นมาให้แกทานบ้างไหมคะ
ก็ซื้อนะซื้อตาม ในโฆษณาเขามั่งอะไรมั่งที่ว่าดีๆนี่แหละ
อ่า
ว่าเกี่ยวกับบำรุงเลือดบำรุงสมองก็เราก็ซื้อมา ให้แกทาน
อ๋อ แล้ว
ก็ยังไม่ดีขึ้นแกยัง
ไม่ดีขึ้นเนาะ
เวียนอยู่ก็เลยไปเจออันนี้ใน
ค่ะ
YouTube ก็เลยลองก็เลยโทรเข้าไปปรึกษาดูแล้วก็ถ่ายรูปไป
ค่ะ
ถ่ายรูปส่งไปให้ดูว่าลักษณะพ่อ
ค่ะ
แกเป็น
อ๋อ
ลักษณะอย่างนี้แกผอมมากเมื่อก่อนแกเวียนแล้วกินข้าวไม่ได้แกเวียน
อ๋อค่ะ ค่ะก็จะมีรูปของคุณตาอยู่เนาะที่ว่าคุณพี่โทรเข้าที่ว่าส่งรูปมาให้ดูนะคะว่าก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็คุณตามีแบบไหนบ้างนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะอันนี้คือรูปของคุณตาเองนะคะ เนี่ยจะซูมให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่าก่อนที่อันนี้คือก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ KO ของเราเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่แกผอมดำมาก
ค่ะ คือผอมโซมากนะคะ ตอนที่โทรเข้าไปปรึกษาน่ะ คุณพี่ คุณพี่ทองพัฒน์น่ะตัดสินใจสั่งซื้อมากี่ชุดคะ
ชุดหนึ่งครับหนึ่งเดือน
อืม
หนึ่งเดือน
เห็นผลในเซตนั้นเลยไหมคะ
ก็ ถ้าแกทานไปประมาณ10 วันมั้ง10กว่า10 10กว่า10ขึ้นวัน10 วันขึ้นนี่แหละ
อ๋อ
จากที่แกเคยบ่นว่าแกปวดหัวเวียนหัว
ค่ะ
แกก็ไม่ค่อยได้ยินแกบ่นแล้ว หรือว่าเป็นตัวนี้ทำให้แกหายก็แล้วก็
อ๋อ
เราก็เฝ้าระวังเฝ้าแบบว่าเฝ้าดูอาการแกประมาณนั้นแหละ
อืม ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ทานมา1 เดือนแล้วอาการที่แกเคยบ่นก็ไม่มีตอนนี้
อ๋อไม่บ่นคือ
ครับ
เดี๋ยวเล่าอีกนิดนึงว่าหลังจากทานผลิตภัณฑ์ KO เนี่ยมันเริ่มเห็นผลดีขึ้นประมาณ10วันนะคะดีขึ้นยังไงนะพี่ทองพัด
คือเราไม่ได้ทานเองเนาะพ่อทานเนาะเรารู้จักดูอาการแก
อืม
ที่แกเคยว่าแกคือเป็นเวียนหัวหน้ามืด
ค่ะ
บ้านหมุนอะไรของแกนั่นแหละ
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยบ่นแกไม่บ่นแล้วเราก็เลยหรือว่ามัน จะทำให้แกดีขึ้นเราก็สังเกตมาไงอันนี้ทานครบ1
ค่ะ ค่ะ
เดือนก็ยังไม่มีอาการแบบนั้น
อ๋อ
ก่อนทานค่ะคุณป้ามีอาการเป็นยังไงคะ
เออ ตื่นเช้ามืดน่ะจะมีอาการหัวใจเหวี่ยง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปวดหัว
ค่ะ
ล้าวไปทั้งหัวเลยแล้วก็ หายใจไม่ค่อยจะออก
ค่ะ
แล้วก็ลุกไม่ขึ้น
ค่ะ
เช้าเช้าเนี่ยจะลุกไม่ขึ้นเลย
ลุกไม่ขึ้นเป็นอาการแบบนี้มากี่ปีแล้วคะ
ลุกไม่ขึ้นเลย เป็นมาหลายปีแล้วค่ะ
เป็นมาหลายปีแล้วนะคะ
ค่ะเพราะดั้งเดิมเป็นลิ้นหัวใจรั่วมาก่อน
อืมค่ะ
ทีนี้ว่าเนื้อเยื่อที่มันเต็มขึ้นมามันไม่ปกติการทำงานเขาไม่ปกติแล้วพอเริ่มแก่ตัวไขมันในเลือดก็เริ่มเยอะ
ค่ะ ค่ะ อา
การเผาผลาญพลังงานก็น้อยลง
ค่ะ
ไขมันตกค้างก็เลยเยอะทีนี้อาการมันก็เลย
อืม
บ้านหมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้าช่วยตลอดอ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลยหมอต้อง
อ๋อ
ฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำอะขยายหลอดเลือดให้3 ครั้งแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
ห้ามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอะ
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายก็มาเจอเนี่ย
อื
search หาเนี่ยว่าจะเอาผลิตภัณฑ์อะไรดีที่ว่าจะมาช่วยตรงนี้ได้
ม อืม
ไม่อยากให้ลูกเป็นภาระไงลูกทำงานกันทุกคนก็ทำงานกันไม่มีเวลาให้
ค่ะ
ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยกิน
ค่ะ
แผงแรกก็ดีขึ้น
อืมค่ะ
ดีขึ้น
แล้วรู้จักตัว KO ได้ยังไงคะ
ค้นหาใน
ค้นหาในอินเทอร์เน็ต
ค่ะใน Google
อื มค่ะ
ค้นหาในอินเทอร์เน็ตก็เลยขึ้นมา
แล้วทำไมคุณป้าถึงมั่นใจว่า KO จะช่วยอาการคุณป้าได้ล่ะคะ
เพราะว่าเราเป็นทั้งหัวใจด้วยแล้วก็เส้นเลือดสมองตีบมาตั้งอายุ27
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้ ไอ้เส้นเลือดสมองตีบเนี่ยคือเขาก็ให้มุ่งประเด็นไปในการล้างไขมันแต่แล้วหัวใจแล้วอะไรจะดูแล
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้ก็ไปหาสารที่บำรุงหัวใจด้วยดูแลหัวใจด้วยแต่ใน
อืมค่ะ
KO เนี่ยมีครบเลย
ค่ะอ๋อเรียกได้ว่านะคะคุณป้านี่ศึกษามาเป็นอย่างดีนะคะว่าส่วนประกอบใน
ใช่เพราะว่า
KO เนี่ยจะช่วยให้อาการคุณป้าดีขึ้น
ค่ะมันดูแลทั้งหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสมอืงเพราะว่าทุกหัวใจกับสมองมันทำงานเกี่ยวเนื่องกัน
อ ม ค่ะ
ถ้าเราจะดูแลสมองอย่างเดียวแล้วหัวใจล่ะ
อือฮึ
ใครจะดูแลใช่ไหมก็เลยเอา
อา ค่ะ
KO เนี่ย พอทานได้แล้ว <coughs> ก็เม็ดเดียวก่อนนอนไม่รู้ไงว่าให้ทาน2
ค่ะ
เม็ดเช้าเย็น
ค่ะ
ก็แผงหนึ่งอะแหละกว่าจะดีขึ้นนะดีขึ้น
จ้ะ ดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลยลืม้เลยว่าเราเคยเป็นอะไร
โอ โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าแค่10 เม็ดเท่านั้นนะคะลืมไปเลยว่าเคยเวียนหัว
ลืมเลยว่า เลยลืมไปว่าเคยเจ็บหัวใจแล้วก็
อ๋อค่ะ
ปวดหัว
อืมค่ะ
ก็เพลินกับงานทำงานเพลิน
ค่ะมั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ KO จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดีมั่นใจแค่ไหนคะ
มั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ KO สัก10 คะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็ม10เลยอะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นเสียงยืนยันทานเองเห็นผลจริงนะคะ
เต็ม10 เลยค่ะ ค่ะแล้วเช็คความดันก็ปกติตลอดเลย
ค่ะ อื
ปกติ
ความรู้สึกนิดนึงถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์ KO คุณป้าจะใช้ชีวิตแบบไหนคะ
ก็กังวลอะ
อืม
กังวลว่าอาการที่มันเป็นขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนกับเราไงแล้วไม่อยากเป็นภาระ
เรียกได้ว่าถ้ามันเป็นแล้วมันเป็นหนักนะคะก็เราไม่อยากเป็นภาระลูกหลาน
เพราะใช่ ใช่ไม่อยากเป็นภาระด้วยแล้วก็ทรมานด้วยถ้าเป็นเพราะเห็นที่เขาเป็นกันทรมานน่าสงสารไง
ค่ะ อืม
นอนพิการคาเตียงเป็นผู้ติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากเป็น
ค่ะ อา ใช่ค่ะป้าว่าคุ้มไหมนะคะที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ KO มาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ
ใช่ เงินแค่1,000 กว่าบาทนะแลกชีวิตทั้งชีวิตนะ
โอ้โฮสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ถ้าเป็นขึ้นมาแล้วมีสมบัติเท่าไหร่ก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมดอย่างน้อยก็ลูกไม่มีเวลาดูแลก็ต้องจ้างคนมาดูแล
อืม อาเรียกได้ว่าทุกอย่างก็ต้องใช้เงินนะคะแต่ถ้าเราเป็นแล้วเนี่ยเราต้องใช้เงินมากกว่าในการซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกใช่ไหมคะ
กี่ละ ต้องใช้เงินหมดเลย โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลย
อื
ใช่
ม
มันไม่มันเทียบกันไม่ได้เลยกับเงิน 1,000 กว่าบาทเนี่ยใช่พอเป็นขึ้นไปแล้วมันแก้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ฟื้นฟูก็ยาก
ค่ะ
ทำกายภาพก็แพง
อ๋อค่ะ
ทีนี้ถ้าเรากันไว้ตั้งป้องกันตั้งแต่ทีแรกอ่ะ
อืม
จะดีที่สุด
อืมค่ะ
เพราะว่าเราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเรา
อาป้า
ต้องดูแลตัวเองเพราะทุกวันนี้ผู้สูงอายุเนี่ยต้องพึ่งตัวเองต้องดูแลตัวเองอย่าเป็นภาระให้ลูกหลานอย่าขี้เหนียวอย่าเก็บเงินตายก็เอาไปไม่ได้แต่ถ้าเราอยู่อย่างสุขภาพที่ดีเงินไม่มีช่างมันเถอะพอสุขภาพแข็งแรงนะเดี๋ยวเงินก็มา
อืม อืมค่ะใช่
พอมีเงินสมองดีคิดทำธุรกิจอะไรมันก็ไปได้คล่องแล้ว
อืมอย่างคุณป้าณปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนถ้าเรายังรู้สึกแบบเรายังมีอาการเวียนหัว ที่ยังใช้ชีวิตไม่ได้เนี่ยเรียกว่าทำสวนไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลย
ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะการทำสวนทำได้
ก็ ทำได้แล้วก็คิดหาเงินได้เยอะกว่านี้อีก
อ
เงิน 1,000 กว่าบาทเนี่ยเราหาได้เดือนมาก
ืม ค่ะ
แต่ก่อนเสียดายนะว่ามันแพงแต่เดี๋ยวนี้ไม่เสียดายแล้ว
อา อืม
หาเงินได้มากกว่าอีก
ไม่แพงใช่ไหมคะ
ใช่ไม่แพงเลย
อืมค่ะ
ไม่แพงเลย
แล้วอยากให้คุณป้าค่ะบอกกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะว่าสำหรับคนที่มีอาการอย่างเงี้ยให้เลือก
ใช่
KO ทานเลยค่ะ
ใช่อย่าเสียดายเลย
อืม
สำหรับผู้สูงอายุอย่าเสียดายเงินอย่าเก็บเงิน
ค่ะ
เพราะเงินเอามาซื้อสุขภาพให้เราดีกว่าแล้วเราก็มีความสุข
ค่ะ ค่ะ
มีความสุขกันมีชีวิตที่สุขภาพแข็งแรง
อื
แล้วเราไม่ต้องทรมานกับทุกขเวทนาที่มันเกิด
ม อือฮึ
มันไม่ต้องทรมานไงอยู่อย่างสบายสบายกายก็สบายใจ
ค่ะ ใช่
กายสบายใจก็สบาย
อืม อืม
แล้วเราก็สามารถที่จะดูแลผู้อื่นได้ด้วย
อืมถ้าเราสุขภาพดีใช่ไหมคะคุณป้าอืมค่ะนี่ก็เป็นเสียงความประทับใจนะคะของคนที่
ค่ะค่ะ
คุณป้านะคะเคยมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบแล้วก็ใช้ชีวิตลำบากตอนที่มีอาการก็คือใช้ไม้เท้าอยู่ตลอดเวลาเคยอ้วกแล้วเคยไปรักษาตัวมาแล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ
ลองหลายตัวก็ไม่ดีขึ้น
ค่ะ ไม่ดีขึ้น
แต่มาเจอ KO เป็นไงคะ
ลืมเลย
อ๋อลืมไปเลยว่าเคยมีอาการดังกล่าวใช่ไหมคะ
ใช่
ก่อนที่คุณแม่ จะมาเจอผลิตภัณฑ์ KO ค่ะ คุณแม่มีอาการยังไงบ้างคะ
โอ้ยยายก็วินนั่นแหล้วเป็นวินเป็นอันนี้แหม หามันสิเป็นขึ้นมานี่ มีไงขึ้นมาวินโลดเด้ วินแล้วก็สิได้มูบมันก็เป็นอันขาวๆมนๆจังซี่ล่ะ เฮาเหลียวหลับตาไปมันสิเป็นขาวๆมนๆทอหน่วยไข่แก่นี่ บัดนี้คันเป็นตัวนั้นนี่โอ้ยหมูบเลยเหียนี่ออกเด้เหียน้ำมือน้ำหยังออกสิมีไงงับเขาต้องได้หมูบซะเกินเด้
ต้องได้นอนใช่ไหมคะคุณยาย
นอนหมูบลง
ค่ะ
หลับตาแบบนี้สิเป็นมนๆขาวๆใส คืออีหยังนี่ใสคักขาวใสๆนั่นบาดนี้เฮาก็อัน <coughs> เฮาหลับตาอยู่โดนแล้วมันก็สิไข้แน่ขึ้นมา แต่ว่าตัวนี้นี่มือนี่ลูบนี่
ค่ะ เหงื่อ
เหียนี่เปียก
เหงื่อออกตามฝ่ามือ
เปียกน้ำเปียกลูบนะเปียกน้ำมือจังซี่มือก็สิเอาอยู่จังซี่เด้เป็น
ค่ะ
ยามเป็นมาโมบอยู่ประมาณ ข้าวเดียวเด้เป็นชั่วโมงพุ่นเด้
ค่ะ
คันพ่ออันนั่นลูกขึ้นอันนั่นได้กัน ลูกขึ้นได้ก็เอิ้นมีผู้ใดก็เอิ้นใส่น้องก็ได้เอิ้นใส่ลูกใส่หลานเพราะว่าน้องมันอยู่เฮียนใกล้กันกันยามเป็นอยู่เฮียนก็เอิ้นใส่เขายามเป็นอยู่ไร่อยู่นาอยากออกไปอัน
ค่ะ
ไปเฝ้างัวเฝ้าหยังให้ลูกเนี่ยมีคนก็ฮ้องใส่คันบ่มีคนก็หมูบอยู่หั่นล่ะ
อ๋อ
ยังเมียบ่เศร้าอยู่ง่ายเด้เมียเด้
ค่ะ
อาการเป็นแบบนี้มันสิเมีย ขานำเฮาสิลอยโดนเติบอยู่เฮาจังไปทางใดได้ลุกไปได้
ค่ะ
จังว่าทางปากนี่ก็อยากหากออกนำเด้หากลมหากแรงออก
อ๋อคือถ้าเป็น
ก
เว็ลาเป็นจะอ้วกด้วยใช่ไหมคะคุณแม่
ยามเป็น แม่น ยามเฮาเป็นมามันสิหากพร้อม
ค่ะ
บาดพอทุเลาพ่อบ่ตายโอ้เป็นตาตายโรคอันนี้ บัดโดนมาพี่เศร้าบัดเศร้ามาบัดให้ว่ายามเป็นมานี่ ให้ลูกพาไปหาหมอพาแม่ไปหาหมอแน่ยามสิเป็นลักษณะนี้มา มันบ่บอกล่วงบ่มีผู้บอกล่วงหน้าแล้วมันก็บ่มีแนวเตือนแนวหยังกันถ้าสิเป็นมันสิเป็นขึ้นโลดนั่นแหม
อืม คืออยู่ดีๆมันก็วูบไปเลยเหรอคะคุณแม่เวียนหัวไปเลย
ยามเฮาคันหาเฮาสิเป็นมันสิเป็นขึ้นโลดนี่แหม
ค่ะ
โอ้ยจักว่าเป็นโรคอีหยังล่ะแน่ๆนี่คันหาสิเป็น
ค่ะ
มันสิเป็นขึ้นโลด
ค่ะ
คันได้อันนั้นแล้วก็บัดเศร้าเนี่ยเศร้าไปเป็นกินยาน้ำหมอก็ไข้แน่บ่ทันโดนมันก็เป็นอีกคือเก่าลักษณะนี่
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มันสิเป็นหาลางเที่ยก็2มื้อเป็น3มื้อเป็น
ค่ะ
บางเที่ยก็เป็นเลี้ยนมื้อจังซี่ก็มีเป็นจังซี่
อ๋อค่ะ อ๋อ
บัดอัน ได้กินอันอีหยังล่ะ บ่ได้กินอันจั่งซี้แหม อันเบิ่งอันในโทรศัพท์ของอันแหม
ค่ะ
เขาเอิ้นจั่งซี้ล่ะ
KO
แม่น
ค่ะ
นี่ล่ะ
ค่ะ
ก็กินอันนี้บัดไข้มาเด้บัดนี้
ค่ะ หนักถึงขั้นไหนคะคุณแม่เวลาเข้าห้องน้ำเนี้ยเคยมีอาการหน้ามืดบ้างไหมคะ
เป็น บางเที่ยก็เป็นแต่ว่าการ
ค่ะ ค่ะ
เซาใส่อันนี้แหมอันเครื่องซักผ้าของอันลูกของหลานในห้องน้ำมันมีเครื่องซักผ้าของเขาอยู่นี่เขาก็เซาใส่หันแล้วมันก็อยู่รอบพักตูนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เซาใส่หันก็จับไว้อันน่ะจับไว้ก็เมียอยู่นั่นล่ะ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่กับเมื่อมันไปตบอันถังน้ำนี่ ลูบให้มันสีเย็นๆ
อืม
คันน้ำผักเขาสีเย็นๆพอออกมาพอเย็นแน่นี่เขาก็สิพอมีแห้งจักหน่อยก็ค่อยออกมา
ค่ะ ค่ะ
จากห้องน้ำห้องหยังยามมันเป็น
ค่ะ
ยามคันเป็นอยู่เฮียนเด้นั่นหาลางเที่ยเป็นอยู่อัน คอกควายลูกก็มีลางเที่ยก็เป็นอยู่คอกงัวลูกก็มี
ค่ะ
หาลางเที่ยมันเป็นลักษณะนี้ล่ะ
ค่ะ
โอ้ก็เป็นแนวนี้บ่ไหวย้านบ่ยืน ย้านบ่ยืนคักๆ
แล้วคุณแม่มีไปรักษาที่ไหนมาบ้างไหมคะ
ห่วยก็
ค่ะ
ลางเที่ยก็ไป ตรวจเบาหวานอยู่แล้วยาม บางเที่ยเบาหวานเขาเจ้าว่ามันขึ้นหลายก็ได้ไปห้วยเม็กคันขึ้น200คือได้ไปห้วยเม็ก คันต่ำก็200ลงมาก็อัน อยู่อนามัยแล้วอยู่บ้านก็มันมีอนามัยเนาะก็ตรวจอนามัยไปเจาะตรวจเจาะบางเลียด
ค่ะ
ถ้าลางเที่ยเขาอันเจาะบางเลียดนิ้วมือเฮานี่
ค่ะ
เพราะว่าอัน คัน150จังซี่เขาก็จัดยาให้โลดบ่ได้ไปโรงพยาบาล
ค่ะ
ยามจังซี่บางเที่ย
แล้ว คุณยายเจอผลิตภัณฑ์ KO ได้ยังไงคะ
ห้วยก็บายโทรศัพท์แล้วเนาะก็หัดเบิ่งเนาะ
<laughs> เจอในโทรศัพท์ใช่ไหมคะคุณยายใน YouTube เนาะค่ะแล้ว
โทรศัพท์แล้วเนาะ บายเบิ่งก็เลยว่าอันนี้มัน
ค่ะ
ผู้เบิ่งเขากินก็คือจังเป็นลักษณะคือยายเตียนเป็นอยู่นะ
ค่ะ
เอากินเอามาส่งสั่งกินลองเบิ่งในเป็นหยังว่าซั่นก็เอามากินลองเบิ่ง
ค่ะ คุณยายสั่งมากี่กล่องคะ
เริ่มแรกก็เอาอันเทื่อละ2กล่องโลดแล้ว
สองกล่องใช่ไหมคะคุณยายคือเซต1 เดือนเลยเนาะแล้วคุณยายกินไปกี่เม็ดคะอาการเริ่มดีขึ้น
แม่น กินสิบ่10เม็ดอยู่บ่ฮะ
ค่ะ
สิบ่10เม็ดอยู่ติ
ค่ะ
อันอยู่5มื้อแหม5มื้อเทิงเช้าเทิงแลงแหม
ค่ะ อ๋อยายกินทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเนาะก็คือได้ประมาณ10
แม่น
เม็ดอาการเริ่มดีขึ้นใช่ไหมคะคุณยาย
ก็เริ่มดีมันก็เริ่มดีเริ่มไข้
ค่ะ
แล้วก็บ่เป็นเด้บัดนี้
ค่ะ
ระยะ3มื้อก็บ่เป็น4มื้อก็บ่เป็นกินตัวนี้
อืม
เอาไปมาก็บ่เป็นเป็นอัน
ค่ะ
เป็นเดือนบ่เป็นแหมกินตัวนี้
ค่ะ
กินตัวนี้แล้วนี่เป็นเดือนก็บ่เป็นลักษณะที่ยายเว้าให้ฟังแหม เนี่ยมันเป็นอันหน้ามืดเป็นอันมนๆคือไข่อันนี้คืออันนั้นขาวๆมนๆทอไข่ไก่แก่นี่แหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นเดือนก็บ่เป็นก็ดีอยู่ก็ยังว่า
ค่ะ
โอ้ยคันเป็นแนวนี่กินประจำสิบ่ไข้อยู่บ่ซั่นเดะเดี๋ยวนี้
ดี ค่ะถ้ามีคะแนนสัก
ขอลูกแหน่
เต็ม100คะแนนเนี่ยคุณยายให้คะแนนตัว KO สักกี่คะแนนคะคุณยายเต็ม100เนี่ยให้กี่คะแนนคะ
คิดว่าสิให้80ซะเกิน
อ๋อขอบคุณค่ะคุณยายค่ะ
คิดว่าสิให้80ซะเกิน
ค่ะ
กว่าสิว่าจั่งซั้นติ กินเบิ่งอันนี้แหมกล่องนี่แหม ในหมดเดือนนั้น
ค่ะ
หมดเดือนนั้นบ่เป็นลักษณะนี้จักเที่ยเดะ
อ๋อ
โอ้ยว่ามันฮ้วยสิบ่ถูกอยู่ติสิบ่ถูกอยู่ติซั้นเดะ
เยี่ยมเลยค่ะคุณยาย ค่ะ ค่ะ
<laughs> ก็เลยว่าฮ้วยมันสิบ่ถูกอยู่บ่ซั้นเดะบัดนี้
ค่ะ
คันหามีผู้เป็นคือลักษณะยายเตียนเป็นนี่ เอามากินโลดเด้อสั่งมากินโลดเด้อผู้ใดก็ได้อันตัวนี้ตัว
KO
KO นี่
ค่ะ
นี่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 แบบนี้
ค่ะ จ้ะ
สั่งมากินโลดคันผู้เป็นลักษณะคือยายเตียนนี่
ค่ะ
ลักมากินเอามากิน ให้มันไข้ให้มันเศร้าอย่าให้มันเป็นลักษณะนี้ผู้ใดบ่เคยวินอยากให้วินลองเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดเป็นตาตายคักแท้ผู้ใดวินเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะคุณยายนั้นขอบคุณคุณยายนะคะค่ะ
ยอมอีหลี จ้าๆขอบคุณขอบคุณดีอยู่